สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับทาง Rezonix นะครับ ในช่วง Tip and Trick นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ Reset Factory หรือการคืนค่าโรงงานนะครับสำหรับลำโพง Sonos Move นะครับผม สำหรับใครที่ย้ายบ้านนะครับ และต้องการที่จะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตวงใหม่ภายในบ้านหลังใหม่ หรือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi วงใหม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทีละขั้นตอนกันเลยนะครับ ว่าทำกันยังไงนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เราหยิบลำโพงขึ้นมานะครับ ออกมาจากฐานนะครับ ให้ทำการกดปุ่มปิดด้านบนนะครับ ค้างไว้นะครับจนกว่าไฟ มันจะดับลงไป ให้กดประมาณ แปด วินาทีนะครับ ค้างไว้ หลังจากที่ไฟตัวลำโพงดับไปแล้วนะครับ ให้เราทำการกดเปิดอีกครั้งนะครับ โดยการกดทีเดียว ให้ไฟสัญญาณไฟติดขึ้นมา แล้วทำการกดปุ่ม เลขแปดตรงนี้นะครับ ค้างไว้แล้วก็คล้องกลับขึ้นไปวางบนแท่น จากนั้นให้รอไฟด้านบนนะครับ กระพริบเป็นสีส้มกับขาวสลับกันแบบนี้นะครับ อ่า พอเป็นสีเขียวปุ๊บก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จะเป็นวิธีการ รีเซ็ตลำโพง Sonos Move นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสอนวิธีการ Reset Factory หรือการคืนค่าโรงงานตัวลำโพง Sonos Move นะครับ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวถ้าเกิดมีคลิปอะไรอย่างเงี้ยเราจะมานำเสนอให้ทีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ